สวัสดีค่ะ ช่องอัมพรiceland chanel นะคะ ได้เดินทางกลับไอซ์แลนด์แล้วนะคะทุกคน สวัสดีนะคะ ทุกคนนี่เราได้เดินทางจะกลับไอซ์แลนด์แล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยู่ไทยอยู่ตอนนี้นะคะ นั่งรถไฟฟ้านะคะทุกคนนั่งรถไฟฟ้าตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่แล้วนะคะ อัมพรเพิ่งจะได้มากลับไทย ได้มานั่งรถไฟไฟฟ้านะไปขึ้นเครื่องนะคะ นี้ลงจากรถไฟแล้วนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นบนนะคะ ชั้นบนชั้นสองลิฟต์นี่สูงมากเลยนะคะ บันไดเลื่อนสูง เขาปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะคะที่ไทยเราเพิ่งจะได้มา ถ่ายวิดีโอให้ FC ดูนะคะ ตอนนี้ที่ไทยปรับปรุงที่ Airport ไทยนะคะ ปรับปรุงใหม่ทำสวยมากเลยนะคะ เขาทำดีมากเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาข้างในนะคะ ต้องมาขึ้นรถไฟไฟฟ้าทุกทุกคนเลยนะคะ ขึ้นมาชั้นบนแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ชั้นบนนะคะ เราดู gate จะขึ้นกี่โมงไปขึ้นตรงไหนนะคะ ก็กำลังจะเดิน ดูบริเวณที่ airport ใหม่นะคะนี่นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูเวลาเครื่องบินที่จะบินไปออสโล ขึ้นเครื่องไทยแอร์ไปออสโลนอร์เวย์นะคะ ก็กำลังมาดู gate ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะคะ เราต้องมาดู gate เวลา ไปช่องไหน ไปดูเวลาอยู่ gate เบอร์อะไร อยู่ gate อะไรนะคะ ตอนนี้ เราก็มาดูเวลาที่จะขึ้นเครื่องไทยแอร์ไปออสโลนะคะ ดูเวลา gate ก่อนที่จะขึ้นเครื่องเราต้องมาดูเวลานะคะดูเวลาว่า กี่โมงกี่บ่ายโมงกี่โมงกี่ทุ่มแต่ทุก เครื่องบินของไทยแอร์ต้องขึ้นเครื่อง เที่ยงคืนนะคะของวัน ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปดู ที่นั่งนะคะหาจับจองที่นั่ง ไปดู ว่าจะขึ้นตรงไหนนะคะรอขึ้นตรงไหนรอเข้าเครื่องช่องไหน เราก็เดิน ดูนะคะ เขาปรับปรุงใหม่หมดแล้วนะคะที่ไทยทำดีมากเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวที่ไทยเยอะนะคะตอนนี้ก็กลับ พากันกลับ คืน ยุโรปแล้วนะคะทุกคนอัมพรก็ได้มาเที่ยวแค่เดือนเดียวนะคะ ได้เวลากลับ ประเทศไอซ์แลนด์แล้วค่ะ bye bye นะคะไทยแลนด์ มารับชมช่องอัมพรiceland channel แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปดู gate ไปดูช่องที่เราจะขึ้นนะคะ ก็ต้องนั่งรอ ก่อน นั่งรอเวลานะคะตอนนี้กำลังเดินเข้าไป เดินรอขึ้นเครื่องนะคะเดินดู สินค้า เดินดูของใน airport นะคะทุกคน ตอนนี้ก็ได้ขึ้นเครื่องมาแล้วนะจ๊ะขึ้นเครื่องมาข้างบนแล้วจ้า ได้กินอาหารบนเครื่องแล้วค่ะ กินอาหารบนเครื่องไทยแอร์ไป ออสโลนะคะ ขึ้นเครื่องไทยแอร์ มีอาหารผัดไทยนะคะผัดไทย อาหารผัดไทยจ้ามากินผัดไทย มีผลไม้มีน้ำดื่มนะคะ มีสลัด อาหาร เมืองไทยนะคะผัดไทย อาหารการกินอยู่บนเครื่องมี วันนี้ได้ผัดไทยไก่ ผัดไทยไก่นะคะ อาหารจานเดียวก่อนบนเครื่อง ทางเดินมีเก้าอี้นั่ง เพื่อนๆนั่งว่างเลยนะคะ ว่างไทยแอร์ ไทยแอร์ บริการไทยแอร์นะคะ บริการดีมากเลยนะคะ ไทยแอร์บริการดีมากเลยจ้า เสิร์ฟอาหารเสร็จแล้วก็กินเสร็จก็วาง ได้ทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมว่าบนเครื่องแบบไหน มีเก้าอี้ยังไง พอนอนหลับไปสักตื่นนั่งอยู่ 11 ชั่วโมงนะคะ 11 ชั่วโมง ตื่นจะเข้าออสโลแล้วนะคะ เขาก็มีบริการอีกรอบหนึ่งนะคะ อาหารเช้า อาหารเช้า คอตบอดเบ็ดแฟต ออมเล็ต ออมเล็ตนะคะ ออมเล็ตมีขนมปัง ออมเล็ตตอนเช้า นั่งมาแล้ว 11 ชั่วโมง เขาก็ปลุกให้เราทานอาหารเช้า ออมเล็ตมีไส้กรอก มะเขือเทศ ขนมปัง ตื่นมาก็บริการอีกแล้วจ้า บริการกินอาหารเช้าบนเครื่อง มีขนมปังจ้า กาแฟด้วยค่ะ มีบริการดีมากเลยจ้ะ ไทยแอร์ ขอบคุณนะคะ อาหารมื้อเช้า มื้อนี้อาหารเช้าของบนเครื่อง มีผลไม้ด้วยนะคะ มีโยเกิร์ตจ้า ออมเล็ตของไทยแอร์นะคะ อาหารไทยแอร์นะคะ อันนี้กินเสร็จแล้วเราก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ มีที่นั่ง มีที่นั่ง มีจอ ใครอยากดูอะไรก็ดู มีบริการดีมากนะคะ ตอนนี้เราก็ถ่ายไปข้างนอกให้ดู มีแสงสว่าง สวยงามมากนะคะ มีเมฆ นี่ปีกเรือ เครื่องบิน ปีกเครื่องบิน บนเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะลงแล้วค่ะ เครื่องบินได้ลงที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ ออสโล เครื่องบินออสโล กำลังจะลงแล้วนะคะ เครื่องบิน ได้นั่งมา 11 ชั่วโมงนะคะทุกคน นั่งจากไทยมา 11 ชั่วโมง เราก็ได้มีโอกาสนอนหลับในบนเครื่อง พอนอนเสร็จเขาก็ปลุกให้เรากินอาหารเช้า พอกินอาหารเช้าเสร็จก็ สัมภาระที่อยู่บนเครื่องเราก็ต้องเก็บไว้ให้ดี ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงแล้วท่านผู้ชมจ้า เครื่องบินจะลงสนามบินออสโลแล้วนะคะ ใกล้ลงแล้วจ้า นี่กำลังลงแล้วค่ะ ลงแล้วค่ะ เครื่องบินลงแล้วนะคะ เครื่องบินได้ลงแล้วจ้า ปลอดภัยทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ออสโล สนามบินออสโลนะคะ ไทยแอร์ได้นำลงแล้วนะคะ ลงเครื่องลงแล้วค่ะ ปลอดภัยทุกคนค่ะ Welcome to Oslo นี้เราก็ต้องนั่งเครื่องต่อไปที่ไอซ์แลนด์ เราไปนั่งรอ 6 ชั่วโมง รอขึ้นเครื่อง 6 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงออสโลนะคะ 6 โมงเช้าที่ออสโล บรรยากาศเขาดีมากนะคะ บรรยากาศดูแดด มีแดด อากาศไม่หนาวเท่าไหร่นะคะ เครื่องบินลงแล้วนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ไทยแอร์ที่บริการให้ได้นำมาถึงสนามบินออสโลอย่างปลอดภัยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามบินออสโลนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพรiceland chanel นะคะ ช่วยติดตามและมารับชมช่องอัมพรiceland chanel ด้วยนะคะ ได้กลับ มาจากประเทศไทยมาถึงสนามบินออสโลแล้วนะคะ สนามบินกำลังจะเครื่องบินกำลังจะลง กำลังหาจอดอยู่นะคะ การเดินทาง 11 ชั่วโมงก็ใช้เวลานะ 11 ชั่วโมงนะคะ นั่งอยู่บนเครื่อง ถึงแล้วจ้า ตอนนี้ก็จอดสนิทแล้วนะคะทุกคน ก็เตรียมตัวเตรียมภาระ ของกระเป๋าที่เราเอามา จะลงเครื่องแล้วนะคะ บ๊ายบาย